อ๋อนั่งเหรอโอเคนั่งมา เอาได้ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลวิทานะ ขออนุญาตนะ เป็นอะไรมา บิดไปนี้ได้ไหม ที่ตะวันออกเฉียงเหนือ ขออนุญาตลงคลิปในวิทยาทานนะพี่นะ อันนี้ที่ให้ใส่ก็คือลูกอม หลวงพ่อปานวัดปานมโครุ่นแรก แล้วก็ลูกแก้วหลวงปู่ดู รุ่นแรก ก็เพื่อ อุทิศให้ฟรีไงพี่ดีไหม ให้แขวนไว้อาการเขาเป็นยังไง
พูดไม่ได้
แฟนพี่
ครับ
เป็นอะไรอะไปหาคุณหมอคุณหมอว่าเป็นอะไร
เส้นเลือดสมองฝอยเส้นแตกแต่ว่าหมอบอกว่าหายปกติแล้วอาการภายในคือบอกดีหมดทุกอย่างแล้ว ครับแต่ว่าเขายังไม่สามารถพูดได้ แล้วก็เดินยัง
พูดไม่ได้
พูดได้บางคำแต่ว่าพูดไม่ชัดพอบอกว่าเวลาบอกว่าพูด แน่นอนคอ
อ๋อ
เสียงไม่ออก เป็นมาปีกว่าแล้วครับ
เนี่ย โดนอะไร นี่โดนคุณใส่นะโดนลมเพลลมพัด โดนคุณใส่นะมีคนบอกหรือเปล่า
มีคนทักเหมือนกัน
มีคนทักแล้วนี่เห็นไหม เขาทักว่ายังไง
บอกว่ารับเคราะห์แทนพ่อเขา
รับเคราะห์แทนพ่อเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นอะไร
เขาบอกว่าเขาทำไม่ได้เขา ของมันสูงของมันแรงเขาทำไม่ได้
ของมันแรงเขาแก้ออกไหมเขาเป็นฆราวาสหรือเป็นพระ
เป็นพระครับ
เป็นพระเห็นไหม
เขาบอกเขาแก้ให้ไม่ได้
เป็นพระหลวงพ่อเหรอ หลวงพ่อบอกยังแก้ไม่ได้ แล้วผมจะแก้ได้ยังไงผมไปดีกว่า <laughs> ต้องแก้ต่อ เห็นไหม วิชาผมมีประโยชน์ไหม ช่วยคนฟรี เดี๋ยวดูก่อน นี่ท่านบอกว่างูใหญ่ท่านเป็นงูใหญ่ งูใหญ่ คุมทิศเหมือนทิศอะไรอ่ะ เหมือนทิศตะวันออกทั้งหมดเลย ท่านบอกไอ้เนี่ย มันมาอยู่ในเขตที่กูปล่อยพิษเอง กูก็แก้ไม่ได้ ก็ต้องให้องค์ปฐมแก้แล้วกัน บางทีท่านทิ้งพิษไว้แต่ท่านแก้ไม่ได้ งูเนี่ยที่ทิ้งพิษพญานาคไว้เนี่ยงูพญานาคอ่ะพญานาคนั่นแหละ เขามีบริวารเยอะ และเขาก็ทิ้งพิษไว้อยู่จุดนี้ และพี่คนนี้เขาก็เลยเข้าไปอยู่ในจุดนี้พอดี ก็รับพิษพญานาค แล้วผมบอกเอาพ่อก็แก้เขาดิบอกกูแก้ไม่ได้มึงต้องให้องค์ปฐมแก้เอง เข้าใจความหมายไหม เอาละทำอะไรก่อนเดี๋ยวผมต้องสื่ออะไรทำอะไรอ๋อบอกไม่ทำอะไรหรอก ไปทำบุญสัก พันเดียว ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้อุทิศให้กับพญานาค พ่อพญานาคหัวหน้าและบริวารทั้งหมดเลยโมทนาบุญด้วยของเจ้ากรรมนายเวรของพี่เขานะใช่ไหม แล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอ่ะพญานาคที่สิงอยู่ทั้งหมดอ่ะและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอ่ะ
ที่บ้านมีรูปปั้นพญานาค
ที่บ้านมีรูปปั้นพญานาคด้วยพญานาคนี่มีสองฝ่ายนะฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีนะ เนี่ยท่านก็บอกท่านก็เป็นฝ่ายดีนะแต่มันเสือกมาโดนพิษกูเองกูก็แก้ไม่ออกท่านบอกให้ไปเอาบอกโอปฐมนู่น เนี่ยกำลังทำพิธีขับพิษแล้ว ทำบุญสักพันนึงนะ ลุกขึ้น นี่โล่งแล้วพี่ไม่มีอะไรแล้ว เดิน เยี่ยม เดิน เยี่ยมไม่มีอะไรแล้วพี่ไปทำบุญก็จบแล้วเขาออกหมดแล้วผมถอนพิษออกหมดแล้ว นั่งเดินก่อนพี่มันจะได้ตัวโล่งๆเดินก่อน เอาไม่เป็นไรพักผ่อนก็ได้ ไม่มีอะไรแล้วนะจบแล้วนะ
ครับเขาถามเรื่องคู่นะครับเขาอยากรู้
ทำบุญก่อน
ทำบุญก่อน
ไปทำบุญก่อนเดี๋ยวมันจะดีอะไรขึ้นมาเรื่อยๆเองนะ